เหล่ามารทั้งปวงคำนับมารสวรรค์ มารสวรรค์จงเจริญผู้พิชิตฟ้าดิน เหล่ามารคำนับท่านมารสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ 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 ตระกูลถังแล้วก็ตระกูลฝาง ดูจากสภาพตอนนี้แล้วพวกเขาก็ไม่ได้ต่างไปจากหนูตัวเล็กๆเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกเขาจ้องที่จะสังหารพวกเราทั้งหมดแท้ๆ แต่พอมาอยู่ในสภาพนี้ก็สั่นกลัวไม่หยุดเลยสินะ เจ้าพวกเบี้ยของพวกพันธมิตรยุทธภพ ถึงแม้ตอนนี้เราอยากจะหัวเราะเยาะออกมาดังๆก็เถอะ แต่พอนึกถึงสิ่งที่พวกมันทำกับอาจารย์ของเราแล้วล่ะก็ ถ้าเราเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเหมือนอย่างในอดีตแล้วก็ ป่านนี้พวกมันคงโดนสั่งโบยจนขาดใจตายไปแล้ว แต่ว่านั่นไม่ใช่ข้าในตอนนี้ และถึงแม้ข้าจะไม่สังหารพวกมัน แต่ก็ใช่ว่าข้าจะปล่อยพวกมันไปง่ายๆ เจ้าหมอนี่คือผู้นำของกลุ่มมังกรศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นสินะ ในชีวิตก่อนที่เราเคยได้ยินเกี่ยวกับกองทัพมังกรศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกเหมือนว่าจะมีเด็กอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์ที่จะกลายมาเป็นอนาคตของกองทัพได้ถึงแม้ว่าจะมาจากตระกูลเล็กๆก็ตาม ดูเหมือนว่าเขาจะชื่อซารยองฮวีงั้นสินะ ดูเหมือนว่าหัวหน้าของกองทัพมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าของเราจะเป็นเด็กคนนั้นงั้นสินะ ในสมัยก่อนพวกเราเป็นพวกกันและเราเองก็ค่อนข้างชื่นชมเขาเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็มีพรสวรรค์มากพอสมควร แต่ว่าตอนนี้พวกเรากลายเป็นศัตรูกันไปซะแล้ว เจ้าคือผู้นำที่สั่งการแผนการแห่งการนองเลือดอย่างนั้นสินะ นองเลือดอย่างนั้นหรือ ก็ไม่ว่าพวกเจ้าจะไปไหนก็มักที่จะทำอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเลยไม่ใช่หรือไง ก็อย่างว่านั่นแหละนะก็สมกับที่เป็นพวกมารสุดชั่วร้ายแล้ว สุดท้ายไม่ว่าพวกเจ้าจะย่างกายไปที่ใดมันก็ลงเอยด้วยเรื่องแบบนี้ทั้งสิ้น งั้นหรือ คนอย่างพวกเจ้าสมควรไปอยู่ในนรกมากกว่าอยู่บนโลกนี้เสียด้วยซ้ำไป ยังไงผู้นำสำนักมารมันก็เป็นคนแบบนี้หมดทุกคนอยู่แล้ว ต่อให้คนที่เลวตายไปคนที่เลวมากกว่าก็ขึ้นมาเป็นเจ้าสำนักต่ออยู่ดี ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปกี่สิบกี่ร้อยปี พวกเจ้ามันก็คิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าโดยที่ไม่ได้สนใจประชาชนตาดำๆด้วยซ้ำ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าจริงๆล่ะก็ เจ้าคืนชีวิตผู้คนบริสุทธิ์ที่พวกเจ้าฆ่าไปให้พวกเขากลับคืนมาได้หรือเปล่า พลาดมามากพอหรือยัง ดวงตาของเขาเปลี่ยนไป บ้าน่า นี่มันยังใช่ปราณของมนุษย์อยู่อีกอย่างนั้นหรือ สำนักของพวกเราไร้สำนึกเมตตาอย่างนั้นหรือ ใครมันเป็นคนพูดกันละ่ะ สำนักธรรมมาแล้วก็พันธมิตรยุทธภพ จงทำลายพวกมารอย่าให้เหลือซาก ลงโทษพวกมารแล้วจงเติมเต็มคุณธรรมอันยิ่งใหญ่แทนความชั่วร้าย พอ ข้าคงไม่ต้องถามอะไรมากเพราะว่าเหล่าจอมยุทธที่เจ้าเคยเจอก็คงจะพูดจาและเข้าใจอะไรที่ไม่ได้ต่างไปจากเจ้าเท่าไหร่นัก และเรื่องนั้นข้ารู้ดี แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างพันธมิตรยุทธภพกับสำนักมารสวรรค์ พวกเจ้าเองก็คงที่จะถูกปลูกฝังความเชื่อมาโดยคนที่คิดว่าพวกข้าเลวร้ายเหมือนกันอย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามเจ้าหน่อยสิว่า คุณธรรมที่แท้จริงมันคืออะไร นั่นก็ คุณธรรมความชอบธรรมพวกเจ้ามักที่จะกล่าวถึงการเสียสละสิ่งเล็กๆเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ใช่หรือไม่ แล้วคนที่ต้องเสียสละเจ้าคิดว่าพวกเขาได้รับความเป็นธรรมจริงๆอย่างที่พวกเขาต้องการหรือเปล่า เรือของชาวประมงที่พวกเขาหาเช้ากินค่ำอย่างสุจริตถูกพวกสำนักธรรมมายึดและเผาทำลายไปเพียงแค่เพื่อกลัวพวกเราใช้เรือข้ามทะเลสิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปนั้น เจ้าคิดว่ามันคือความชอบธรรมหรือคุณธรรมที่พวกเจ้ามักที่จะพร่ำอยู่เสมอจริงๆงั้นหรือ และข้าที่ได้มอบเรือและเสบียงอาหารให้กับพวกชาวประมงที่เสียการทำมาหากินไปเพราะว่าพวกเจ้า ข้าก็จะไม่นับว่าทำความดีหรือว่าความชอบธรรมเพียงแค่ว่าพวกเขาถูกตราหน้าว่าเป็นสำนักมารอย่างนั้นใช่ไหม นี่คือการเสียสละอันยิ่งใหญ่เพราะงั้นไม่ต้องเสียใจไปหรอก แล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบที่เจ้าเผาหมู่บ้านของพวกเราเพียงเพื่อการไล่ล่าพวกมารกันเล่า แล้วแบบนี้พวกเราจะอยู่กินกันยังไง นะ นั่นก็เพื่อความยุติธรรม หรือว่าเพียงแค่เพื่อที่จะไล่ล่าหรือตามล่าพวกเราพวกเจ้าก็ไม่สนวิธีการลงมือโดยที่ไม่สนว่าจะต้องมีคนบริสุทธิ์ที่จะต้องเดือดร้อนมากแค่ไหน คืนชีวิตผู้บริสุทธิ์มางั้นหรือ น่าขันสิ้นดี ข้าว่าคนบริสุทธิ์จะต้องมาล้มตายเพราะว่าวิธีการของพวกเจ้ามากกว่าแล้วก็นี้พวกเจ้ายังจะเรียกมันว่าความยุติธรรมได้อยู่อีกงั้นหรือ เพียงแค่ผู้คนที่ร่ำเรียนวรยุทธ์มารก็ใช่ว่าเขาจะต้องเป็นมารชั่วร้ายเสมอไป คนที่ชั่วร้ายย่อมถูกลงโทษนั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าถูกสอนมา ถ้าอย่างนั้นหากเป็นคนของเจ้ากระทำการชั่วร้ายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์บ้างพวกข้าเองก็จะสามารถลงโทษเจ้าได้เหมือนกันอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ ข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง ความยุติธรรมและความชอบธรรมที่แท้จริงคืออะไร ข้าไม่รู้ ข้าเข้าใจแล้ว ราวกับว่าตัวเองถูกขังอยู่ภายในโลกที่ถูกจำกัด มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากกบในกะลาครอบ ในโลกความเป็นจริงสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เผชิญมันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ถ้าเช่นนั้นข้าจะถามด้วยคำถามที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นให้เอง คนที่ปลูกฝังและพยายามป้ายสีพวกเราเป็นคนเลวทั้งที่ฝ่ายตัวเองนั้นทำเร็วมากกว่าพวกเราคนคนนั้นคือใครกัน ก็ยังคงตอบไม่ได้อย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นบอกข้ามาทีว่าสำนักมารสวรรค์ของพวกเราดูเป็นยังไงในสายตาของเจ้า พวกเราเองก็มีเมตตามีความรักมีความเคารพในหมู่ของมารด้วยกัน พวกเราเองก็ไม่ได้แตกต่างไปจากนิกายหรือว่าสำนักธรรมะของพวกเจ้าตรงไหนเลยนี่ ข้าเป็นคนของสำนักธรรมะ ลากตัวเขาออกไป ขังเอาไว้ในคุกก่อนแล้วค่อยนำตัวไปใช้เป็นแรงงานทาส ขอรับท่านเจ้าสำนัก อ้อ แล้วก็อย่าลืมดูแลตระกูลถังแล้วก็ตระกูลเผิงให้ดีๆด้วยล่ะ อย่าให้พวกมันตายง่ายๆเชียว คุณธรรมอันยิ่งใหญ่ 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 ข้ารู้นะว่าท่านมาที่นี่ทำไม แต่ว่าอากาศภายในมันไม่ดีสุดๆไปเลยนะขอรับ อะ คุณธรรม อันยิ่งใหญ่ ตอนนี้สติเขาหลุดไปแล้ว ข้าว่าเขาคงไม่สามารถที่จะสื่อสารกับท่านได้แล้วล่ะขอรับ ข้าว่าท่านรีบออกไปจากคุกนี้เถอะขอรับ ข้าขอเวลาสักครู่นะขอรับ พอดีว่าข้ากับท่านผู้นั้นพวกเราเคยพบปะกันมาก่อน ถ้าเช่นนั้นแล้วพวกเราจะรออยู่ตรงนี้นะขอรับ ถ้ามีปัญหาอะไรท่านก็สามารถบอกพวกเราได้ทุกเมื่อเลยนะขอรับ ขอบคุณนะขอรับ คุณธรรม อันสูงส่ง คุณธรรม อันสูงส่ง ท่านขอรับ นี่ข้าเองนะขอรับ เจ้า ข้าเข้าใจแล้ว ว่ามันเป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเจ้ามาที่นี่ทำไมกันละ่ะ นี่มันไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าควรจะเข้ามาเลยนะ ข้ามาเพราะว่าข้าเป็นกังวลนะขอรับ กังวลงั้นหรือ เจ้าควรที่จะกังวลเรื่องที่เจ้าอาศัยอยู่ร่วมกับเหล่าหมู่มารนี้มากกว่าต่างหาก พวกเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ท่านคิดนะขอรับ หมายความว่าอย่างไร ที่ว่าไม่ได้เลวร้าย ก่อนที่ข้าจะมาที่นี่ข้าเองก็ได้ยินเรื่องราวของพวกมันมาเยอะมากเช่นเดียวกัน ข้าได้ยินเรื่องราวมาจากเพื่อน ผู้คนและเหล่าจอมยุทธ แล้วไง แต่ที่ข้ารู้และเห็นจนกระทั่งตอนนี้ก็คือ สำนักมารสวรรค์ไม่เคยสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์และไม่รู้เรื่องเลย พวกเขาไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่ามิหนำซ้ำยังยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือด้วยซ้ำ พวกเขาไม่เคยรังแกมนุษย์ด้วยกันเลยไม่เคยดูถูกใครด้วย นี่เจ้า พวกเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าไร้มนุษยธรรมแม้แต่น้อยเลยขอรับ พวกเขาแค่เลือกเดินทางคนละเส้นทางกลับที่ท่านเดินก็เท่านั้นเอง ถึงพวกเขาจะถูกเรียกว่ามารแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ยังคงเป็นมนุษย์เหมือนกันอยู่ดี นี่เขากำลังพูดถึงเรื่องมนุษยธรรมงั้นหรือ ในดินแดนของพวกเขาก็มีประชาชนที่ไร้กำลังอาศัยและทำมาหากินอยู่เช่นเดียวกัน สิ่งที่พวกเขาทำก็เหมือนสำนักธรรมมาเลยขอรับ ท่านขอให้พวกเขาไว้ชีวิตท่านเถอะครับ พวกเขาพูดกันว่าอาจารย์ของข้านั้นชอบคนที่มีพรสวรรค์ อาจารย์ของข้าเป็นคนที่มองว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีค่าเท่ากัน หากท่านลองพูดคุยและขอให้อาจารย์ข้า พอเถอะ เจ้าไม่ต้องมาบอกข้าหรอก เราเองก็เพิ่งเจอกันได้แค่ไม่กี่ครั้งเอง และข้าก็ได้สอนเจ้าเพียงแค่นิดเดียว แล้วทำไมเจ้าถึงได้มาบอกข้าแบบนี้กัน อาจารย์ของเจ้าบอกให้เจ้ามาพูดงั้นหรือ เขาให้มาบอกว่าถ้าข้ายอมจำนนแล้วจะไว้ชีวิตข้างั้นหรือ ไม่ขอรับ นี่คือความตั้งใจจริงของข้าแค่เพียงคนเดียว เพราะว่าท่านคือคนที่สอนข้าจนข้าสามารถเข้ามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้ เพราะงั้นแล้วข้าจึงอยากที่จะช่วยท่านเช่นกัน เจ้ารู้หรือไม่ ว่าการที่จะให้ข้าปฏิเสธว่าเรื่องทั้งหมดที่ข้ารู้มามันเป็นเรื่องที่ผิดนั้นมันยากเพียงใด นั่นก็เหมือนกับการปฏิเสธความเชื่อของชีวิตในช่วงที่ผ่านมาเลยนะ รวมถึงกับเป็นการปฏิเสธตัวตนของข้าด้วยเช่นกัน เพราะงั้นข้าจึงไม่สามารถปฏิเสธความเชื่อที่ข้าเชื่อมาตลอดชีวิตของข้าได้ง่ายๆหรอก ต่อให้เป็นเรื่องจริงก็ไม่อาจจะทำลายความเชื่อลงได้ง่ายๆหรอกนะ ครับ สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับความคิดแล้วก็ความเป็นเหตุเป็นผลหากพินิจมันไม่มากพอก็ยากที่จะปฏิเสธ หากเราสามารถเปลี่ยนความคิดของเขาได้นั่นก็หมายความว่าเขาก็อาจจะมาอยู่ฝั่งเดียวกับท่านอาจารย์ได้อย่างนั้นหรือขอรับ ข้าเองก็ไม่รู้หรอก ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็คงไม่เลวเลย ถึงเขาจะเป็นคนที่มีปัญหากับความคิดก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีฝีมือคนหนึ่งเลย นั่นสินะ นี่เจ้าได้ยินหรือเปล่า ตอนนี้ทั้งชิงไห่แล้วก็การสู่ตกอยู่ในเงื้อมือของพวกสำนักมารแล้วนะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปพวกมันอาจจะได้ปกครองทั้งโลกแน่ๆ เจ้าสำนักและหัวหน้าของตระกูลต่างๆในบริเวณรอบๆของซองบัน แม่น้ำทมิฬและหุบเขาจิวฉาย กำลังหารือกันว่าจะรับมือกับสำนักมารที่กำลังจะเข้ามาในเขตของพวกเขากันอย่างไรดี จุดที่พวกเขายึดไปนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพวกนั้นได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันของสำนัก นิกายหรือตระกูลต่างๆสุดท้ายแล้วก็ต่างพ่ายแพ้ลงให้กับพวกมันอยู่ดี ที่ผ่านมานั้นไม่ว่าพวกของเราจะรวมกันทั้งกำลังและยืนจุดยุทธศาสตร์มาก่อน ก็ต่างพ่ายแพ้ไปอย่างที่ได้ยินข่าวมา นั่นก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าต่อให้พวกเราจะรวมตัวกันมากเท่าไหร่ก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะหยุดพวกสำนักมารได้อยู่นี่ นี่คือสิ่งที่พวกมันอยากจะสื่อผ่านข่าวลือมา แต่ถึงกระนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าพวกเราคือจอมยุทธแห่งเสฉวน สำนักดาบจิวฉายแห่งหุบเขาจิวฉายโนฮกยอง อย่าลืมสิว่าพวกเรามีสองสำนักชั้นยอดที่หาที่ใดเปรียบไม่ได้อยู่ ตระกูลถังแห่งเสฉวนเจ้าแห่งพิษและอาวุธลับ และสำนักจิงเฉินสำนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในห้าหุบเขา เท่าที่ข้ารู้คือพวกเขาไม่มีวันยอมจำนนให้กับพวกสำนักมารง่ายๆแน่ หากพวกเราร่วมมือกับสองสำนักชั้นยอดแล้วล่ะก็ ต่อให้เป็นสำนักมารก็คงไม่สามารถผ่านพวกเราไปได้ง่ายๆหรอก และพวกเรายังมีกองกำลังของสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่ง เพราะว่าเรามีแรดและช้างศึกจากป่าแมนจูตอนใต้ใช้ในการทำศึกด้วยเช่นกัน หากรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันสำนักมารก็สำนักมารเถอะ พวกมันไม่มีทางผ่านพวกเราไปได้อย่างแน่นอน